เทศบาลเมืองแก่งคอย ขอเชิญชวนพี่น้องชาวอำเภอแก่งคอย และในพื้นที่ใกล้เคียง ร่วมสืบสานประเพณีห่มผ้าเจดีย์ศรีป่าสัก ประจำปี 2568 ในวันที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยประเพณีห่มผ้าเจดีย์ศรีป่าสัก เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ โดยจะจัดขึ้นในวันเสาร์หรืออาทิตย์ ก่อนวันเข้าพรรษาเป็นประจำในทุกๆปี ซึ่งถือได้ว่าเป็นงานบุญใหญ่คู่เมืองแก่งคอย และเพื่อให้พี่น้องชาวอำเภอแก่งคอย และนักท่องเที่ยวได้สืบสานประเพณีและสมัครสมานสามัคคี เชื่อมโยงพุทธศาสนิกชนให้ใกล้ชิดกับพุทธศาสนา และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โดยภายในงานประกอบด้วย พิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระธาตุเจดีย์ศรีป่าสัก พิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณหน้าพระธาตุเจดีย์ศรีป่าสัก ขบวนแห่พระธาตุเจดีย์ศรีป่าสัก และพิธีห่มผ้าพระธาตุเจดีย์ศรีป่าสัก ซึ่งในปีนี้จัดในวันที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ณ วัดแก่งคอย อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี